เสียงไก่ขันดังขึ้นจากคอกไม้ด้านหลังบ้าน แสงอาทิตย์ยังไม่โผล่พ้นแนวไม้ใหญ่ แต่หญิงสาวรูปร่างบอบบางในผ้าซิ่นพื้นบ้านสีหม่นก็ลุกขึ้นจากเสื่อไผ่เสียแล้ว ดาวเรือง ตื่นเช้าอีกแล้วลูกเอ๋ย เสียงแม่เอื้อนเอ่ยด้วยความเอ็นดู ขณะกำลังก่อไฟหน้าครัว ยังไม่ทันได้พักเลยนะเจ้าเด็กนี่ นอนอีกหน่อยก็ได้ ดาวเรืองหัวเราะเบาๆ แล้วตอบพลางล้างหน้าในขันน้ำเย็นเฉียบ ข้าวในนากำลังงามค่ะ แดดอ่อนแบบนี้เหมาะจะถอนหญ้า แม่อย่าห้ามเลย เดี๋ยวหนูช่วยพ่อให้เสร็จก่อนแดดแรง แม่พยักหน้าอย่างอ่อนใจ แต่ในดวงตาซ่อนความภาคภูมิใจ เออ ลูกขยันเหมือนพ่อเป๊ะเลย แม่ละกลัวเหนื่อยเหลือเกิน ดาวเรืองยิ้มบาง เหนื่อยได้ก็พักได้ค่ะ แต่ถ้าขี้เกียจเมื่อไหร่ นาก็จะร้างแน่ ไม่นานนัก เธอก็สะพายข้องเดินตามพ่อที่กำลังถือจอบออกไปยังทุ่ง ลมยามเช้าพัดหญ้าแห้งเอนเป็นคลื่น ข้าวในนาแตกกอสูงเกือบถึงเอว ดวงอาทิตย์เพิ่งแตะขอบฟ้า พ่อเอ่ยขึ้นเบาๆ ระหว่างที่ก้มหน้าใช้แรงไถดิน ลูกเอ๋ย คนจนอย่างเรา ถึงจะมีแรงแต่ไม่มีเงินก็ลำบากนะ พ่ออย่าพูดอย่างนั้นเลยค่ะ ถึงไม่มีเงิน แต่เรามีแรง มีนา มีน้ำใจคนในหมู่บ้าน หนูว่าก็พออยู่ได้ ดาวเรืองตอบ พลางหยิบหญ้าที่ขึ้นรกออกจากคันนา พ่อหัวเราะในลำคอ ก็จริงของเอ็ง ข้าเห็นเอ็งขยันขนาดนี้ ข้าก็โล่งใจ ต่อให้ข้าไม่อยู่ เอ็งก็คงไม่อดตาย พ่ออย่าพูดอย่างนั้นสิคะ หนูยังอยากให้พ่ออยู่กินข้าวกับหนูอีกนาน เสียงดาวเรืองสั่นเล็กน้อย พ่อจึงยิ้มอย่างอ่อนโยน เออ เออ ไม่พูดละ แค่ชมว่ามีลูกสาวอย่างเอ็ง ข้าก็ภูมิใจนัก แดดเริ่มแรงขึ้น เสียงจักจั่นร้องแข่งกับเสียงควาย ดาวเรืองเหงื่อไหลซึมเต็มหน้า แต่ยังยิ้ม เมื่อมองทุ่งนากว้างที่เขียวขจี กลางทุ่งมีมุมหนึ่งที่มีดอกไม้เหลืองสะพรั่ง ต้นดาวเรืองเติบโตอยู่ข้างกระท่อม แม่เป็นคนปลูกไว้ เมื่อดาวเรืองยังเด็ก แม่เคยพูดว่า ดอกดาวเรืองโตในดินแข็ง แต่ก็ยังบานงาม แม่อยากให้ลูกเหมือนมัน เข้มแข็งและยิ้มได้แม้วันลำบาก คำสอนนั้นยังฝังอยู่ในใจทุกวัน สายหน่อย ดาวเรืองช่วยพ่อเก็บข้าวจนเสร็จ แล้วรีบกลับบ้านเพื่อจะไปตลาด ตลาดหมู่บ้านคึกคัก คนขายของร้องเรียกลูกค้า เสียงหัวเราะของแม่ค้าและเด็กๆ ดังทั่วบริเวณ ดาวเรืองถือกระบุงใส่ผักที่ปลูกเอง เดินยิ้มแจกให้ชาวบ้าน ดาวเรือง เอ็งนี่ไม่เหนื่อยหรือไง ตื่นแต่เช้ามาขายของ เสียงป้าสมนักขายกล้วยพูดพลางยื่นกล้วยให้เธอ ไม่เหนื่อยหรอกจ้ะป้า ได้คุยกับคนในตลาดก็มีความสุขแล้ว ดาวเรืองตอบพร้อมรอยยิ้มจริงใจ ยังไม่ทันขาดคำ เสียงหัวเราะคิกคักของหญิงสาวอีกกลุ่มก็ดังขึ้น อุ๊ย ดูสิ ใครมา ขายของบ้านๆ เสื้อก็ซีด หน้าก็คล้ำ เสียงนั้นมาจากสายทอง ลูกสาวเศรษฐีใหญ่ในหมู่บ้าน ที่แต่งตัวผ้าซิ่นแพง ห่มสไบสีทองระยับ ดาวเรืองหันไปยิ้มอย่างสุภาพ สวัสดีจ้ะสายทอง มาซื้อของหรอ สายทองเชิดหน้า เปล่าหรอก ข้ามาดูของในตลาดเฉยๆ ไม่ได้มาซื้อของชาวนาหรอก มันไม่สะอาด ดาวเรืองนิ่งไม่ตอบโต้ แม่ค้าข้างๆ พยายามเปลี่ยนเรื่อง คุณสายทอง วันนี้แต่งตัวสวยจัง จะไปงานบุญเหรอคะ สายทองหัวเราะเสียงใส ก็แน่สิ ฉันต้องไปช่วยท่านเจ้าอำเภอจัดงานบุญ หมู่บ้านนี้ต้องมีคนมีหน้ามีตาอย่างฉันถึงจะสมเกียรติ เธอกวาดตามองดาวเรืองตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วพูดเบาๆ แต่จงใจให้ได้ยิน คนจนก็เหมาะอยู่แต่ในนา อย่าฝันไปไกลเลย คำพูดนั้นเหมือนมีดบางๆ กรีดหัวใจดาวเรือง แต่เธอเพียงยิ้ม ถึงจนก็มีศักดิ์ศรีนะจ๊ะ ดาวเรืองไม่เคยละอายที่เป็นชาวนา แม่ค้าหลายคนแอบปรบมือเบาๆ ด้วยความชื่นชม สายทองหน้าขึ้นสีก่อนสะบัดผ้าสไบเดินจากไปโดยไม่เหลียวกลับ ดาวเรืองถอนหายใจ เธอไม่ได้โกรธสายทอง แค่รู้สึกสงสาร บางคนมีเงินมาก แต่หัวใจก็ยิ่งจนลง เธอคิดในใจ ตอนเย็นหลังจากขายของเสร็จ ดาวเรืองกลับบ้านพร้อมผักและข้าวของเล็กน้อย แม่กำลังจัดของทำบุญวันพรุ่งนี้ แม่จะทำอะไรกันหรอคะ งานบุญกลางบ้านน่ะลูก ปีนี้จะมีถวายสังฆทานใหญ่ ชาวบ้านช่วยกันทั้งหมดเลย ดาวเรืองรีบวางของแล้วช่วยแม่จัดของถวาย มีทั้งข้าวสาร น้ำเปล่า และผักสวนครัว แม่มองลูกสาวอย่างชื่นใจ ถ้ามีเงินมากกว่านี้ แม่อยากถวายของดีๆ กว่านี้จัง ของดีอยู่ที่ใจไม่ใช่หรอคะแม่ เราให้ด้วยศรัทธา พระท่านย่อมรู้ ดาวเรืองพูดเบาๆ พลางยิ้ม แม่ยิ้มตอบ พูดดีนักนะเอ็ง เหมือนพระพูดเลยลูกฉัน ทั้งคู่หัวเราะให้กัน เสียงหัวเราะนั้นกลบเกลื่อนความเหนื่อยของวัน คืนนั้นดาวเรืองมองออกไปนอกบ้าน แสงดาวพราวบนท้องฟ้า ทุ่งนาส่องด้วยแสงหิ่งห้อย เธอรู้สึกเหมือนชีวิตยังมีอะไรบางอย่างรออยู่ไกลออกไป รุ่งขึ้นงานบุญใหญ่จัดขึ้นที่ลานกลางหมู่บ้าน เสียงกลอง เสียงสวด เสียงคนพูดคุยกันอย่างมีชีวิตชีวา ดาวเรืองช่วยยกของ แจกน้ำให้คนแก่ และแบ่งข้าวให้เด็กที่ไม่มีพ่อแม่ คนต่างพูดถึงความขยันของเธอ ระหว่างนั้นมีชายคนหนึ่งจากอำเภอเข้ามาประกาศข่าวทางเมืองหลวงเปิดรับสมัครสาวไปทำงานในวัง ดูแลสวนสมุนไพรของหลวง ใครสนใจก็ไปสมัครได้ภายใน 7 วัน ชาวบ้านพากันฮือฮา บางคนพูดว่า งานในวังหรอ เขาเอาแต่คนมีเส้นนะ บางคนหัวเราะ คนจนอย่างเราอย่าไปฝันเลย ดาวเรืองฟังเงียบๆ แต่หัวใจกลับเต้นแรง คืนนั้นที่บ้านแม่ตักข้าวให้ลูกพลางถาม ลูกได้ยินข่าวนั้นไหม เขารับหญิงไปทำงานในวัง ดาวเรืองพยักหน้าได้ยินค่ะ แม่คิดว่าหนูจะไปได้ไหม พ่อหยุดกินข้าวทันที เอ็งว่ายังไงนะดาวเรือง จะไปเมืองหลวงหรอ ดาวเรืองสบตาพ่ออย่างมั่นคง ค่ะพ่อ หนูอยากลองสมัครดู ถึงเขาไม่รับ ก็ไม่เสียหายอะไร หนูอยากทำเพื่อครอบครัว พ่อวางช้อนลง ลูกเอ๋ย เมืองหลวงมันไกลนัก คนดีๆไปก็อาจถูกหลอก แถมเราไม่มีญาติที่นั่น แม่พูดเสริมเสียงเบา แม่ก็ห่วงลูกนะดาวเรือง แม่ พ่อ หนูเข้าใจค่ะ หนูอยากลอง หนูไม่อยากอยู่ในนาไปตลอดชีวิต หนูอยากให้พ่อแม่สบาย มีข้าวกินอิ่ม มีหลังคาดีๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องฝนอีก พ่อถอนหายใจยาว เอ็งพูดเหมือนคนมีความฝันใหญ่ ดาวเรืองยิ้ม หนูแค่เชื่อว่าคนจนก็มีสิทธิ์ฝันได้ ถ้าเราทำความดี ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แม่มองหน้าลูก ดวงตาเริ่มมีน้ำ ลูกแม่โตแล้วจริงๆ เธอเดินไปหยิบผ้าฝ้ายเก่าที่แม่ทอด้วยมือส่งให้ลูก เอาไปนะลูก ผืนนี้แม่ทอไว้ตอนเอ็งยังเล็กๆ แม่อยากให้เป็นของติดตัว จะได้ไม่ลืมบ้านเรา ดาวเรืองรับผ้าด้วยมือสั่น ขอบคุณค่ะแม่ หนูจะรักษาไว้ดีๆ พ่อยืนขึ้น เดินออกไปมองทุ่งเงียบๆ แล้วพูดขึ้นโดยไม่หันกลับ ถ้าเอ็งตัดสินใจแล้ว ข้าจะไม่ขวาง แต่ต้องสัญญาว่าจะไม่ลืมว่ามาจากไหน ดาวเรืองยกมือไหว้ หนูสัญญาค่ะพ่อ หนูจะไม่ลืมทุ่งนานี้ เธอมองออกไป เห็นต้นดาวเรืองริมกระท่อมกำลังบานเหลืองสว่างในแสงจันทร์ เธอคิดในใจ ต่อให้ดินแข็งเพียงใด ถ้ามีใจที่เข้มแข็ง ดอกไม้ก็จะยังบานได้ คืนนั้นลมพัดผ่านใบข้าว เสียงกบร้องระงม ดาวเรืองนั่งมองดวงดาวบนท้องฟ้าอย่างแน่วแน่ ความกลัวมีอยู่เต็มหัวใจ แต่เหนือสิ่งนั้นคือความหวัง จะไปให้ถึงเมืองหลวง จะได้ดีด้วยน้ำพักน้ำแรง จะได้กลับมาดูแลพ่อแม่ให้สุขสบาย เรืองพูดเบาๆ เหมือนคำสาบานต่อท้องฟ้า ในเงามืดข้างนอก แสงหิ่งห้อยล้อมรอบต้นดาวเรืองที่บานสะพรั่ง ฟ้าดินร่วมเป็นพยานต่อคำสัญญาของหญิงสาวผู้กล้า และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดของลูกชาวนาที่จะก้าวออกจากผืนนาไปสู่เส้นทางที่ไม่มีใครคาดคิด ยามเช้าของวันออกเดินทาง แสงตะวันสีทองสาดส่องทั่วทุ่ง ดาวเรืองสะพายย่ามที่แม่ให้เดินตามพ่อกับแม่ไปยังคันนาริมหมู่บ้าน ถือข้าวเหนียวห่อเล็กๆ แม่ถือขันน้ำหอมจากกลีบดอกดาวเรือง เป็นของอำลาตามประเพณี แม่พูดเบาๆ เอาน้ำนี้ล้างมือก่อนลูก จะได้เดินทางปลอดภัย ดาวเรืองย่อตัวรับขันน้ำ ล้างมือตามคำแม่ แล้วกราบเท้าทั้งสองท่าน พ่อแม่หนูจะไม่ลืมที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน หนูจะจำกลิ่นดิน กลิ่นข้าว และกลิ่นบ้านนี้ไว้ตลอดชีวิต พ่อแม่พยักหน้าน้ำตาซึม ข้าไม่ห้ามแล้วลูกเอ๋ย เอ็งโตแล้ว รู้ดีรู้ชั่ว แต่อย่าลืมว่าคนเราจะอยู่ดีได้ต้องไม่ลืมรากเหง้า ดาวเรืองยิ้มทั้งน้ำตา ค่ะพ่อ หนูจะจำไว้ แม่เดินเข้ามาโอบลูกแน่น แม่ไม่มีอะไรให้นอกจากผ้าฝ้ายผืนนี้ ผืนนี้จะเตือนให้ลูกจำว่า ไม่ว่าคนจะดูถูกเพียงใด ก็อย่าลืมว่าผืนผ้านี้ทอด้วยความรักจากบ้านเรา ดาวเรืองโอบตอบแรงกอดของแม่เหมือนจะหยุดเวลาไว้ชั่วขณะ เธอไม่อยากปล่อย แต่รู้ว่าต้องไป ไปเถอะลูก ฟ้ากว้างจะได้รู้ว่าความดีมีอยู่ทุกที่ เสียงแม่เอ่ยส่งท้าย ดาวเรืองไหว้สามครั้ง แล้วเดินจากไปทีละก้าว ฝุ่นดินลอยคลุ้งตามฝีเท้า เสียงพ่อแม่ยังดังอยู่ในหู เธอหันกลับมามองทุ่งนาอีกครั้ง เห็นต้นดาวเรืองริมกระท่อมกำลังบานเต็มที่ ราวกับส่งกลิ่นหอมอวยพรให้ลูกสาว เดินไปตามทางที่ทอดยาวผ่านป่าเตี้ยๆและลำธาร ระหว่างทางมีเสียงนก เสียงลม เสียงชีวิตที่ไม่เคยเงียบ ดาวเรืองรู้สึกทั้งตื่นเต้นและกลัว โลกนอกบ้านกว้างใหญ่อย่างที่พ่อเคยเล่า พลบค่ำ ดาวเรืองมาถึงคุ้มพักคนเดินทาง เป็นเรือนไม้หลังใหญ่ริมลำธาร มีโคมไฟห้อยอยู่หลายดวง กลิ่นแกงเผ็ดลอยมาแต่จมูก เสียงคนหัวเราะในครัว หญิงชราเจ้าของคุ้มเดินออกมารับ ใบหน้าเหี่ยวย่นแต่ดวงตาอบอุ่น มาคนเดียวหรือลูก เจ้าค่ะป้า ขอพักเพียงคืนเดียว พรุ่งนี้จะเข้าตัวเมือง ดาวเรืองตอบพร้อมยกมือไหว้ รุ่งสางของวันใหม่ เสียงระฆังวัดหลวงดังขึ้นก้องไปทั่วเมือง หญิงสาวหลายสิบคนเดินเรียงแถวเข้าสู่ลานหินหน้าสวนสมุนไพรหลวง คนแต่งกายด้วยผ้าซิ่นไหม ผ้าฟาดไหล่สีสด แสดงฐานะและความมั่นคงของบ้านเกิด แต่ท่ามกลางฝูงคนที่งามเหมือนดอกไม้ประดับวัง มีหญิงสาวคนหนึ่งแต่งตัวเรียบง่าย ในผ้าฝ้ายสีหม่น คือดาวเรือง เธอถือถุงผ้าธรรมดาเดินช้าๆอย่างสงบ หัวใจเต้นแรงแต่มั่นคง เธอบอกตัวเองซ้ำๆ วันนี้จะไม่ใช่แค่การสอบ แต่คือวันที่เราพิสูจน์ว่าคนบ้านนาก็มีค่าพอ เสียงนางในผู้ควบคุมคัดเลือกดังขึ้น หญิงสาวทั้งหลายจงเรียงแถวตรง วันนี้คือการคัดเลือกผู้ดูแลสวนหลวงแห่งใหม่ ผู้ผ่านจะได้รับตำแหน่งและที่อยู่ในวัง เสียงกระซิบดังทั่วบริเวณ หญิงคนหนึ่งในชุดม่วงพูดเสียงชัดพอให้ได้ยิน เขาว่าครั้งนี้ลูกสาวขุนนางใหญ่ก็ลงสมัครด้วยนะ จะมีใครสู้ได้หรือ ดาวเรืองหันไปมองตามเสียง เห็นหญิงสาวร่างโปร่ง ผิวขาวนวล เดินมาพร้อมบริวารสองคนในชุดไหมสีทอง นั่นคือคุณสายทอง ลูกสาวเศรษฐีจากหมู่บ้านเดียวกัน สายทองเห็นดาวเรืองก็หัวเราะในลำคอ อ้าว นี่ไม่ใช่ดาวเรืองหรือ สาวชาวนาชุดผ้าฝ้ายซีด ข้ามาอยู่ถึงที่นี่ได้ยังไงกัน ดาวเรืองยกมือไหว้อย่างสุภาพ มาสมัครเหมือนกันเจ้าค่ะ สายทองแสร้งยิ้ม กล้าดีนะจ๊ะ ข้าไม่ว่าหรอก แต่ระวังเปื้อนดินในวังเขาเสียล่ะ บริวารหัวเราะคิกคัก ดาวเรืองไม่พูดตอบ เธอเพียงเดินไปยืนเข้าคิว ในใจแม้จะสะเทือน แต่เธอกั้นไว้ เพราะคำว่าแม่ยังอยู่ในหัว อย่าตอบโต้โทสะ แต่จงตอบด้วยการกระทำ การคัดเลือกเริ่มขึ้นในห้องโถงใหญ่ของเรือนสวน โต๊ะไม้เรียงรายด้วยตะกร้าสมุนไพร ดอกไม้ ใบไม้ และรากไม้หลายชนิด หัวหน้าคณะกรรมการเป็นนางในสูงศักดิ์ชื่อนางเจ้าจันทิพย์ นั่งกลางห้อง สีหน้าเยือกเย็น ข้างๆมีชายวัยกลางคนแต่งชุดหมอหลวงชื่อหมอเพ็ง ซึ่งดูเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพืชสมุนไพร การคัดเลือกวันนี้แบ่งเป็นสามขั้น จันทิพย์ประกาศ ขั้นแรก ความรู้เบื้องต้นเรื่องสมุนไพร ขั้นสอง การปรุงยาแก้โรคตามโจทย์ และขั้นสาม การตอบคำถามเรื่องคุณธรรมของผู้รับใช้ในวัง เสียงกระซิบซู่ซ่าไปทั่วห้อง ดาวเรืองกลืนน้ำลาย เธอไม่เคยเรียนตำราหลวง แต่จำกลิ่นใบไม้ ดิน และรสของสมุนไพรจากท้องนามาแต่เด็ก หลังจากสอบเสร็จ คณะกรรมการสั่งให้ทุกคนปลูกสมุนไพรในกระถางดินที่จัดไว้ นี่คือการทดสอบสุดท้าย หมอเพ็งประกาศ พวกเจ้ามีเวลา3 วัน ให้ปลูกและดูแลต้นสมุนไพรหนึ่งชนิดในกระถาง ถ้าต้นไม้รอดและเติบโต จะถือว่าผ่านขั้นต้น ดาวเรืองเลือกต้นสะระแหน่ เธอค่อยๆวางรากลงในดิน ลูบดินเบาๆ แล้วรดน้ำทีละหยด สายทองมองอย่างเบื่อหน่าย แค่ปลูกต้นไม้ใครก็ทำได้ แต่ใน3 วันต่อมา ต้นสะระแหน่ของดาวเรืองเขียวสด หอมแรง ขณะที่ของคนอื่นบางต้นเหี่ยว บางต้นใบเหลือง เพราะรดน้ำมากเกินไป เมื่อการคัดเลือกสิ้นสุด เสียงระฆังประกาศดังขึ้น จันทิพย์ลุกขึ้นยืน คณะกรรมการได้ตัดสินแล้ว ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเบื้องต้น คือดาวเรือง แห่งบ้านนาทุ่งเหนือ เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที สายทองเบิกตากว้าง เป็นไปไม่ได้ คนแบบนั้นจะเหนือกว่าข้าได้ยังไง จันทิพย์ตอบเรียบ ผลการทดสอบเป็นเช่นนั้น ใครจะค้าน สายทองกัดฟันแน่น ข้ามีหลักฐานว่านางคงได้ยามาจากบ้านนามาก่อนแล้ว ไม่เป็นธรรม เสียงในห้องเงียบลงทันที หมอเพ็งหันไปมองสายทอง ของที่ให้ทุกคนเหมือนกัน ไม่มีใครได้เปรียบ เจ้าอย่ากล่าวหาลอยๆ สายทองยกคางสูง ข้าจะขอให้ท่านขุนนางผู้ดูแลวังตรวจสอบอีกครั้ง จันทิพย์หันมามองดาวเรือง เจ้าจงรอผลตัดสินสุดท้ายในวันพรุ่งนี้ ดาวเรืองก้มศีรษะ เจ้าค่ะ นั้นดาวเรืองกลับมานั่งที่เรือนพักเล็กๆหลังวัง แสงจันทร์ตกกระทบกระถางสะระแหน่ที่เธอปลูก เธอลูบใบมันเบาๆ กลิ่นหอมเย็นลอยมาแตะใจ ข้าทำดีที่สุดแล้ว เธอพึมพำ จะผ่านหรือไม่ก็ให้ฟ้าดินเป็นพยาน ภาพแม่พ่อและทุ่งนาแวบเข้ามาในหัว เธอยิ้มอ่อน ข้าจะไม่กลัว ไม่ว่าผลจะเป็นเช่นไร รุ่งเช้าวันถัดมา เสียงกองวังดังขึ้นประกาศให้ผู้สมัครทั้งหมดมารวมตัว จันทิพย์ก้าวออกมาพร้อมจดหมายประกาศผลที่ประทับตาหลวง จากการตรวจสอบอีกครั้ง ผลคัดเลือกยังคงเดิม ดาวเรืองได้รับคัดเลือกฝึกงานในวัง เป็นผู้ดูแลสวนหลวงคนใหม่ เสียงเฮดังจากบางคนที่ชื่นชม แต่สายทองกลับยืนนิ่ง หน้าแดงด้วยความอับอายและความโกรธเกรี้ยว ดาวเรืองก้มกราบขอบพระคุณคณะกรรมการ น้ำตาเอ่อเต็มตา จะทำหน้าที่นี้ด้วยใจซื่อสัตย์ เพื่อพ่อแม่และเพื่อแผ่นดิน จันทิพย์มองเธอด้วยสายตาอบอุ่น จำไว้นะลูกเอ๋ย คนดีไม่จำเป็นต้องเกิดในที่สูง แต่ต้องยืนด้วยใจที่มั่นคง ดาวเรืองเดินออกจากห้องประกาศผล ในมือเธอยังถือกระถางดินใบเล็กที่ปลูกต้นสะระแหน่ไว้ แสงแดดยามสายส่องกระทบใบสีเขียวจนเปล่งประกาย เหมือนความหวังที่เพิ่งเริ่มผลิใบในชีวิตชาวนาคนหนึ่ง นี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เธอคิดในใจ ข้ายังมีอีกหลายบททดสอบที่ต้องผ่าน แต่ข้าจะไม่ยอมแพ้ แสงอรุณแรกของเมืองหลวงช่างแตกต่างจากหมู่บ้านนัก ไม่ใช่เสียงไก่ขันหรือควายร้อง หากเป็นเสียงฆ้องจากวังหลวงที่ดังรับกันเป็นจังหวะ ประกาศการเริ่มต้นของวันใหม่ ดาวเรืองตื่นขึ้นในห้องพักเล็กๆ เอื้อมมือไปสัมผัสผ้าฝ้ายของแม่ รอยปากเล็กๆ รูปดอกดาวเรืองยังคงชัดเจน แม่บอกว่าดอกนี้จะเตือนใจลูกไม่ให้ลืมรากเหง้าของตนเอง ดาวเรืองสูดลมหายใจลึก กลิ่นดอกไม้จากสวนหลวงลอยมากับสายลมจางๆ หลายเดือนผ่านไป หมู่บ้านกลายเป็นพื้นที่เขียวชอุ่ม มีสวนสมุนไพรและแปลงดาวเรืองเหลืองอร่ามทั่วท้องนา ดาวเรืองจัดงานบุญใหญ่เพื่อขอบคุณชาวบ้านและบูชาพระแม่โพสพ หลังจากเธอกลับมาจากเมืองหลวง ชีวิตดาวเรืองก็ดีขึ้นและได้นำมาพัฒนาหมู่บ้านของตน เย็นวันนั้น ดาวเรืองเดินมาที่เนินท้ายหมู่บ้าน จุดที่แม่เคยปลูกต้นดาวเรืองต้นแรก เธอนั่งลงมองทุ่งสีทองที่ส่องประกายยามอาทิตย์ตก ในมือเธอถือดอกดาวเรืองหนึ่งดอก พลางพูดเบาๆ เหมือนคุยกับลม ทุกสิ่งที่เริ่มจากดินและกลับสู่ดิน ถ้าเพียงปลูกมันด้วยใจจริงก็พอ แม่เดินมานั่งข้างๆ ลูกได้ดีเพราะไม่ลืมรากเหง้าของตนเอง แม่เจ้าคะ ข้าก็แค่ทำในสิ่งที่พ่อแม่สอน ขยัน อดทน และไม่ลืมบ้าน ความดีไม่ต้องมีใครเห็นเสมอไป แค่เราทำให้ดินตรงหน้าดีขึ้น ฟ้าก็จะตอบแทนเราเอง